ตอนนี้ชิมอันนี้ก่อนเลยแกงเลียงปึ๊บ เป็นแกงเลียงที่ใส่ไข่ด้วยนะคะชิมน้ำก่อน หอม หนูว่าไข่มันไม่มีผลต่อรสชาติแต่ว่าเวลากินเข้าไปเราจะเจอเนื้อของไข่ที่มันสุกแล้วอ่ะ
อันนี้ กิน ผัก
แกงเลียงคือกินเล่นได้เลยนะคะเพราะว่าพี่กุ้งทำไม่เผ็ดมากแกงเลียงอันนี้จะหอมปลาป่นกะปินิดนึงแล้วก็ใบแมงลักอันนี้เด็ดเลยมากินเห็ด ดึงดังมาก
ผักก็อร่อยนะคะเนี่ยกลมกล่อมดีจังเลย
นะคะ นี่ลูกนี้ลูกนี้กินแบบว่าลูกนี้หนูไม่ได้ผ่าเพราะว่ามันไม่ใหญ่มากแบบให้แตกในปากเปาะๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โป๊ะเลย อร่อยมาก กินน้ำเต้ามั่ง <laughs> คล้ายกับแตงโมอ่อนเลยเนาะ คล้ายรสชาติคล้ายแตงโมอ่อนเลยค่ะน้ำเต้าอ่ะ
เพราะเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
ไม่กระด้างแต่ก็ไม่เละเกินไปกำลังดีนุ่มกำลังดีแล้วก็มีความหวานในตัวด้วยตัวน้ำเต้าอะค่ะ
อมรินทร์ทีวี